สวัสดีค่ะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะคะ วันนี้มาจัดเซตหมอนทองกิ่งกระโดงให้กับเพื่อนสมาชิกค่ะ เซตนี้นะคะ หมอนทองกิ่งกระโดงสี่ต้นในราคาเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้น พร้อมจัดส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกค่ะ นี่เป็นรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับหมอนทองกิ่งกระโดง รุ่นถุงเบอร์เก้าค่ะ ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงสามารถคิ้วต้นได้แล้ว พร้อมปลูกพร้อมลงดินนะคะ ลูกค้าสามารถนำปลูกได้เลยนี่ แตกยอดงามๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปปลูกกับเราไม่มีผิดหวังค่ะ แล้วพิเศษไปกว่านั้นค่ะ สั่งซื้อวันนี้เพื่อนๆจะได้แถมฟรีเงาะโรงเรียนไปอีกหนึ่งต้น นี่แบบนี้เลย เท่ากับว่าเซตนี้ลูกค้าจะได้ไปหมอนทองสี่ต้นค่ะ แถมเงาะโรงเรียนพิเศษให้อีกหนึ่งต้น พร้อมจัดส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิก และที่สำคัญจ่ายเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับเพื่อนสมาชิกนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ย้ำเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า รอช้าไม่ได้ใครสนใจรีบจัดด่วนเลยค่ะ